แล้วน้องโคตรเจ็บจ้ะ
เสร็จแล้วครับแม่
ได้ลูก
อุ้ยกองดิน
ไม่เอาไม่ใช่ลูก
อะไรอ่ะ ขี้หมาเหรอ
ครับ <laughs>
นี่ไม่ใช่เหรอ
เออ เอาตรงนี้ลูกตรงนี้
ตรงนี้
ครับ
เอาจักรยานออกมา ใครจะไรกับฝากบอกพ่อแม่ฉันด้วย
ขาดเพิ่นกับอันนั้นเบิดแหละ ขาดเพิ่นกับอันแขวเฮียเบิดล่ะ
ยกมันมาแล้วพี่ฉันอ่ะ ยกมองข้างล่างหุ่นที่แม่หอย
ยกมองข้างล่างใด
โอ้ย
น้องปากคาบดินเนี่ย
ฉันหนุ่มน้องแบบ ฉันหนุ่มน้องแบบวิธีนั้น
โอ้เก่งเว้ย นับตังมันทำเป็นนะเนี่ยเก่งมากเหนื่อยไหมครับ เหนื่อยไหมลูก
เหนื่อยสิ
เอาหมวด น้องเหนื่อยกัน
อยากกินน้ำ
เอาหิวน้ำ
กินน้ำก่อนนะ
<laughs>